สวัสดีครับกลับมาพบกับโอ๊กช่อง iOak รีวิวนะครับผมวันนี้นะครับโอ๊กเองก็มีของชิ้นหนึ่งจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับซึ่งของที่ว่านี่ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมนี่กล่องอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จ iPhone นะครับเป็นหัวแบบ 20 วัตต์นะเอ๊ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมผมได้มาเป็นแบบกล่องอย่างนี้นะครับผมก็ต้องเท้าความไปก่อนเลยนะครับว่าตัว iphone12 ที่ผมได้มาเนี่ยมันจะไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะจะมีแค่สายชาร์จผมก็เลยลองไปค้นหาใน Facebook นะครับปรากฏว่าไปเจอหลายๆเพจเลยแหละไม่ใช่แค่เพจเดียวนะเขาขายเป็นชุดอย่างนี้ เขาบอกว่ามาจากโรงงาน ของแท้ที่ผลิตสายชาร์จ iPhone ให้กับในช็อปชั้นนำนะครับผมแต่ว่าเขาได้มาในราคาส่งก็เลยได้มาขายให้เราในราคาที่ถูกนะครับซึ่งทั้งกล่องนี้เราซื้อมาเพียงแค่ 399 บาทเท่านั้นเอง อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้มาอวยนะหรือว่ามาเชียร์ให้ซื้อแบบนี้นะครับแต่ว่าเอามา test ให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะมันชาร์จได้ไวไหมอะไรประมาณนี้ครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันก่อนเลยนะครับผม ภายในกล่องนะครับเขาก็จะมาเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะครับในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะมีหัวชาร์จอะแดปเตอร์แบบ 20 วัตต์นะครับผม ตัวนี้เป็นรู Type C นะครับผมนะแล้วก็มี ตัว สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับผมว่า 20 วัตต์นะครับผม แล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีสายชาร์จแบบ Lightning นะ Lightning แล้วตรงหัวตรงนี้ก็จะเป็น Type C นะครับผม นี่ครับผมเป็นหัว Type C Type C to Lightning นะครับผม อันนี้เป็นความยาวแบบ 1 เมตรนะครับผมอยู่ที่ราคา 399 บาทเท่านั้นเอง แล้วตัวนี้ผมก็ได้สั่งมา 2 ชิ้นนะผมลองเอาไป test ดูแล้วปรากฏว่าใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ชาร์จได้ไวมากๆเลยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อสาย เข้าไปที่ตัวอะแดปเตอร์ก่อนนะเอาด้าน Type C นะครับต่อเข้าไป แล้วเราก็เอาไปเสียบที่ปลั๊กนะครับ ตัวนี้เป็น iphone12 นะครับผมรูมันจะเป็น Lightning นะครับผม แบบนี้ นะเดี๋ยวเราก็ชาร์จ เข้าไปเลย นี่ แบตขึ้นปกตินะครับผม ใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วก็ชาร์จได้ไวมากๆเลย แป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ลองไปหา มาใช้กันดูนะครับในราคาที่ประหยัดนะครับผม ถือว่าเป็นการซื้อมาใช้งานแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยนะครับว่าฉันควรจะตัดสินใจซื้อแบบนี้ดีไหมอะไรประมาณนี้เรื่องของ budget นะครับงบประมาณนะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีงบประมาณน้อยสามารถที่จะซื้อแบบนี้มาใช้ได้เลยเช่นกันนะ399 บาทนะครับผมก็ถือว่าเอามาเป็นตัวสำรองก็ได้เช่นกันนะถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อที่ช็อปเนี่ยมันก็จะมีราคาที่สูงขึ้นกว่านี้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าซื้อในช็อปเนี่ยก็จะได้ประกันศูนย์1ปีนะครับผมเราก็ต้องมาเลือกกันด้วยนะครับผมเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เคยสั่งซื้อ หัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จแบบนี้นะครับตามอินเทอร์เน็ตมาบ้างนะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้มาแบ่งปันความรู้นะครับหรือว่าการใช้งานให้เพื่อนๆได้รับรู้กันด้วยเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่โอ๊คมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โอ๊คด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยละกันสำหรับวันนี้โอ๊คลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย